มากชอบอย่างเงี้ย แล้วสำหรับครอบครัวถ้ากว้างไปก็อย่างว่าเนี่ย
ดูแล
เดี๋ยวหาพื้นที่
กินกันเป็นไหมลูกคบลูกคบ
หาที่
ไลฟ์ไม่นานหรอกนะเพราะว่าอะไรรู้ไหม แบตหมดแล้ว ลูกขบลูกขบ
ก่อนจะลูกขบกินเงาะหมดแล้วหนึ่งจาน
อืม อุ้ยได้กินไปส่งลูกว่าบาปหลาย
<laughs> เอาอีกวะละ
พอกินหมด พอกินหมด
แต่จนมาก
เนี่ยของไอจูน
ชอบกินลูกตะขบมากกว่า
มันแบบแบบเดียวกันหมด
เดียวเดียวกันเลย แต่ในลูกเล็กกว่า นี่เลย
เดี๋ยวหาที่ก่อนหาที่มาปลูกก่อน
ผลไม้ในดวงใจของเจ๊บาน
ตอนนะตอนต้องไปตอนดี
อืม ขบตาควาย
ถ้า
บัก
คน
มันสุก
เบน ลูกคบ
ถ้ามันสุกคนไม่ค่อยได้กินนกกินหมด
อืม อืมโอปอเป็นไงโอปออืม อืม ถูกใจเจ๊เลย อยากปลูกอ่ะ ชอบ
ยายดม
ยายลง
มันจะคง
หวาน ฝาดฝาดหอมหอม
ตั้งนั้นก็ได้มันเราขึ้นแล้วนะ
เปรี้ยวๆอร่อย
ยังไม่ต้องขึ้นก็ได้ลมไม่มีมันแรงว่ะ
ก็ยกตรงนี้เหรอพ่อ
ไม่การลมไงถ้าขึ้นแล้วลมมา
คน ตั้งเขารู้
บ้านนี้เขาไม่มีลม เพราะเขา
ก็
มา
บังหมด
จริงเหรอ
มันติด
มีเขาที่ลมแรงนะจะบอกให้
หรอ
มันกระดาษเขา
ถ้าออกลูกเยอะส่งมาให้บ้านอ้วนได้ไหมบ้านอ้วนซื้อ
เปรี้ยวไหม
เปรี้ยวนิดๆอร่อยมาก
อร่อยเลย
อ๋อได้กินบ่เป็นหรอกก็คือ
เอาไม่รู้ว่าคืออันนี้
เอาไม่ได้ส่งเป็นโตอย่างนั้นละ
ความอลังการอะ
มันส่งเข้าพระเลย
ความปังอะ
หลวงพี่หลวงพี่อันนึงหลวงพ่ออันนึง
เออ
เข้าไปด้วยเหรอ
เออ
หลวงพี่หลวงพ่ออะไร
มะพร้าวเอาไปด้วยหรือ
สาธุ
เอาข้าวข้าวสารไปด้วยงั้นนะ
หลีเป๊ะคราวที่แล้วไปได้เจอกันเปล่า คุณปาล์ม
เดี๋ยวกูจะไปส่งเลยข้าวเขาก็ไปกระทืบเลย
คราวที่แล้วบาสอ้วนไปได้เจอกันหรือเปล่าเรา
มามึงลงขึ้นมากินมาเลย
อืมเบื่อกันยังอ่ะไลฟ์สดบ่อย อืมอร่อยมาก
วันนี้ เบื่อก็ เบื่อก็ต้องทนแล้วล่ะเพราะว่าวันนี้จะเจอทุกเจอตลอดบอก
ฝาดนิดๆ อืม ถ้ากินเยอะกินน้ำไม่อร่อยจริง ไม่เบื่อดูไปยาวๆ นี่แหละมารีวิวแค่นี้ได้ไหม อืมอร่อย อยากปลูกอ่ะ ปลูกแล้วมันตาย ปลูกแล้วมันตาย
สีแดงแดง
ปลูกแล้วมันตาย เหมือนนี่เลยนะ ขนาดเท่าเห็ดเผาะเลย
ต้องลงดิน
ใช่เหมือนเลย
เฮ้ยที่ใต้มีเพาะเห็ดเผาะไหม
ไม่ว่าต้องไปลงดินหรือเปล่า
ไม่มี
ทำไมอ่ะ
ก็มีแคลงแล้ว
ที่บ้านเพชรบูรณ์น้ำร้อนน่ะ
เห็ดถอน
รู้ไหมถ้าเอาเห็ดเผาะมาแกงแบบแกงใต้น่าจะอร่อยว่ะ
ต้นใหญ่
แต่อยากกินเห็ดแครงนะ
แต่ มันจะมีเหรอไอ้ต้นนั้นต้นติงต้นลัง
เฮ้ยพอแล้วเดี๋ยวกินน้ำไม่อร่อยจริง
แคลงพวกกะทิโอ้โห
ไม่แท้
ต่อยส่งมางี้ดิ
ไม่มีมั้งแถวนี้เห็ดเผาะบนเขาแถวนี้เนาะ
ส่งมาให้คุณยายค่ะ
ไม่เห็นนะไม่เคยเห็นตอนอยู่ใต้ก็ไม่มี
แล้วพื้นมันชื้นอะนะ
มันมีแต่เห็ด
มันมัน
ไลฟ์ทั้งวันก็ได้
ตลอดใช่ป่ะ
ไม่เคยกินอยากชิมบ้าง
มันไม่มีพันธุ์มันมั้ง ถ้ามีคนเอามาปลูกมันขึ้นได้
โอ้ยบรรยากาศดีอากาศดีมากเลย
มันเป็นเพราะ
มันเหมือนแบบ
ฝนตกชุกหรือเปล่า
มันคนละมันคนละภูมิประเทศ
ไม่มันไม่มีเชื้อมันถ้ามีเชื้อ
หรอ
กับเรา
มาก็ติด
กับการใช้ชีวิตดั้งเดิมของเรา พอมาอย่างเงี้ยหินเขาเรียกอะไรภูเขาหินปูนเนี่ยมันมันมันเป็นแบบ
ชะห้อนหิน
อืม
ผา
มันเป็นวิวมันเป็น
เป็นหน้าผา เป็นภูเขาหินปูนเป็นหน้าผา
ใช่
จูนนี่ของใครที่ตรงนี้
หาเจอแล้วไม่แจ้งเตือนเลย
ของเจ้าของบ้านหลังนั้น
จริงเหรอ
ชื่อลุงไผ่
อืม
ผู้จัดการธนาคารกรุงไทย
อืม
มาแค่นี้ไปแล้วนะ
ติดธนาคารนะ
แบตมือถือก็เหลือแค่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ติดธนาคาร
อืม
จะกินแอบกินก็ไม่ได้ รู้สึกว่าเอ้ยกินแล้วต้องแชร์ ก็เลยไลฟ์ เดี๋ยวจะไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์ทั้งวันไปเลย อะไรพ่อ
เขาเรียกอะไรนะไอเนี้ยด้อย
ใช่มันเป็นรอยที่ว่านั่งเบาะเยอะ
มันเหมือนที่มีหนามอ่ะ ใช่ที่
ตะขบน้ำ
เหมือนที่มีหนามมันจะยาว
ตะขบน้ำ
ใช่ค่ะเพราะเป็นน้ำ
แต่ผมเขาเรียกเราก็เรียกกบเหมือนกันเหรอ
ตะขบน้ำ
แต่ก่อนแถวบ้านมีอะนะ
ไปแล้วค่ะทุกคนรักนะ
ลูกมันจะ